มาใช้สีทั้งหมดในกล่องเจ้าหญิงนี้ระบายกันค่ะชวับแซแดนนี่แจแดแดเดม แจแดแดเดมวันนี้จะระบายเป็นน้องเสือนะคะเริ่มจากสีไม้ก่อนก็แล้วกัน ต่อไปลายของน้องเราก็จะใช้เป็นสีเมจิกนะคะก็จะเอาสีดำกับสีน้ำตาลสลับกัน ต่อไปนะคะตัวของน้องเราก็จะใช้เป็นสีเทียนก็จะเป็นสีเทียนสีส้มเลยค่ะ ต่อไปหัวของน้องนะคะเราก็จะใช้เป็นสีน้ำอัดแท่งแบบนี้เลย ระบายสีน้องเสือที่ใช้สีทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นเซตระบายสีที่มีสีครบหมดเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีไม้สีเทียนและสีเมจิกเซตระบายสีอันนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับน้องๆวัยอนุบาลวัยประถมวัยป หนึ่ง ปสอง ปสามประมาณนี้ค่ะ